คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่งานบวงสรวงเปิดกล้องละครเรื่องดาวเคียงเดือนละครเรื่องใหม่ของค่ายบรอดแคสต์ไทยเทเลวิชันที่ได้น้ำตาล พิจักขณามาประกบคู่กับเคน ภูภูมิซึ่งเจ๊เชื่อเหลือเกินว่าพระนางคู่นี้จะกลายเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการเพราะทั้งคู่มีอะไรอะไรที่เหมือนกันมาก
อ๋อเพราะว่าพระเอกกับนางเอกฟันจะชนกันอยู่แล้วครับตอนนี้ ฟันมาฟาดกันครับฟันมาฟาดกันครับ
ชัดเลยค่ะ คุณผู้ชมคะในวันนี้มีพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนมาทำข่าวกันมากมาย เมื่อการบวงสรวงเสร็จสิ้นลงสื่อมวลชนทั้งหลายต่างก็มารุมล้อมขอถ่ายรูปนักแสดง และนักแสดงแต่ละคนก็ให้ความร่วมมือในการแอปท่าแบวกันเต็มที่
เออถ้าคุณคิดแบ๊วๆเลยครับพี่
หนึ่งสอง เออนั่น
ทางนี้ครับทางนี้ครับ แบ๊วๆเลยนะครับพี่หน้อง
พี่น้องทำท่านี้เหมือนกันค่ะ
พี่หน้องพี่หน้องครับอ่านี่พี่หน้องพี่หน้องตรงนี้นะครับ
แอะ และดูเหมือนแม้แต่ผู้จัด ก็ไม่ยอมแพ้ซะด้วยสิ ใช่ไหมคะพี่น้อง
แบ๊วๆเลยนะครับพี่หน้อง
ไม่ตั้งใจแอบแอบแบวแต่เจอเธอแล้วมันนี้ต้องเป็นตาแบ๊วทุกที
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องกลรักสตรอเบอรี่ซึ่งมีพี่หน่อยบุษกรเป็นผู้จัด ละครเรื่องนี้ถ่ายทำกันท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุ
โอ้โหหนาวมากอยากจะบอกครับวันนี้เราถ่ายบรรยากาศที่เขาใหญ่ หนาวจนแบบเหงื่อออกเลยครับ
ระอุแค่ไหน คราบเหงื่อบนเสื้อหยวน คงเป็นประจักษ์พยานได้ดีทีเดียว คุณผู้ชมคะด้วยอากาศที่ร้อนระอุนี่เองที่ทำให้ผู้จัดตัดสินใจหาเสื้อผ้าเบาบางสบายๆให้กับนักแสดง
นี่ <laughs>
เอ๊ะเอ๊ะ ขนฟูมาเชียร์ นึกว่าอยู่ขั้วโลกเหนือ เอ๊ะคุณพี่คะ เสื้อผ้านักแสดงเข้ากับอากาศประเทศไทยมากเลยค่ะ
ร้อนร้อนนี่มีไหมน้ำ ฉันจะเอามาอาบให้หายร้อน
คุณผู้ชมคะแม้อากาศจะร้อนอบอ้าวสักแค่ไหน แม้เสื้อผ้าของบางคน จะไม่เข้ากับสภาพอากาศ แต่พระเอกของเรา ยังคงดูมีความสุข และอารมณ์ดี มาก
มา
มาก จนหน้าหมันไส้ ใช่สิ ได้เล่นกองภรรยามันก็อารมณ์ดีแบบนี้แหละใช่ไหมคะเคน
อารมณ์ดีเพราะมีความสุข ไม่มีทุกข์จะให้ไม่สุขได้อย่างไร
นะฮะ
ตะลุยของถ่าย มีสองเคนเลยนะเคนธีรเดชกับเคนภูมิภูมิ
อ่า ผมว่าถ้าอยากหัวเราะนะฮะดูเคนธีรเดชหัวเราะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะหัวเราะได้ตามนะครับ เราไปที่เก็บตกนะครับวันนี้คุณกะละแมครับไปชมซา